นี่ ข้าวผัดกระเทียมใส่ไข่ อารมณ์อยากกินล้วนๆ หามีสาระไม่ เป็น Review รอบค่ำครั้งแรกในรอบ หลายๆปี <laughs> เริ่มต้นนะคะ กบก็จะทำ ฝานกระเทียม ทอดกระเทียมก่อนให้กรอบๆ เสร็จแล้วก็ทำไข่ฝอย นี่ เดี๋ยวจะหาว่าข้าวผัดกระเทียมของเราแบบ Low Society นี่ต้องไฮโซนิดนึง เสร็จแล้วเอาขึ้นไว้ แล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำ รินน้ำมันออกให้หมด ใส่เนยสด ใส่กระเทียม ใส่ข้าว ใส่ไข่นะคะ แต่งรสด้วยโชยุ น่าทานเนาะ น่าอร่อยอ่ะ งำงำงำ เดี๋ยวเราจะชิมกัน วันนี้เราจะชิมกันที่ทำงาน หม่ำกันตรงนี้เลย อุ๊ย อร่อย ยังไม่ได้กิน ข้าวกบร่วนทุกเม็ดเลยนะคะ เห็นควันไหม ร้อนๆ อร่อยมาก